มหัศจรรย์ของการเดิน ยืดชีวิตให้ยาวขึ้น คำนี้ไม่ได้เกินความเป็นจริงเลย แต่หมายถึงการเดินที่ถูกวิธีด้วยนะครับ การเดินเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการออกกำลังกายที่ง่าย สะดวก ลงทุนน้อย เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ซึ่งการเดินที่ถูกต้องและสม่ำเสมอ ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที แต่กลับสร้างเสริมสุขภาพที่แข็งแรงของเราได้ในระยะยาว ช่วยให้ระบบต่างๆภายในร่างกายทำงานได้ดีมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น ถ้าเราได้ออกกำลังกายด้วยการเดินต่อเนื่องสักระยะหนึ่ง จะต้องประหลาดใจเลยทีเดียว มีเหตุผลดีๆที่อธิบายได้ก็คือ ความมหัศจรรย์อย่างแรก ช่วยลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน สร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อ เอ็น ข้อต่อ การเดินที่ถูกสุขลักษณะอย่างสม่ำเสมอ สามารถเพิ่มความหนาแน่นของกระดูก ในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนได้ เพราะจะช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุน ชะลอการสูญเสียมวลกระดูก เพราะการเดินเป็นการออกกำลังกายแบบต้านแรงโน้มถ่วงของโลก ทำให้กระดูกถูกกระตุ้นให้ผลิตเซลล์ออกมามากขึ้น ลองสังเกตคนที่นั่งนั่งนอนนอนทั้งวัน จะพบว่ามวลกระดูกนั้นจะลดลง กล้ามเนื้อลีบเหลวไม่กระชับ การเดินออกกำลังเพียงวันละสามสิบนาที จะช่วยให้กระดูกแข็งแรงขึ้น และก็ลดความเสี่ยงรวมทั้งผลกระทบอันเกิดจากโรคกระดูกพรุนได้ด้วย แถมยังสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เอ็นที่ต้นขา เข่า น่อง ข้อเท้า ช่วยกระชับหน้าท้อง ความมหัศจรรย์ประการที่สองก็คือ
และสะโพก
การเดินนั้นจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดสารพัดโรคร้าย มีผลวิจัยด้านสุขภาพสตรีของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด พบว่าการเดินต่อเนื่อง สามถึงห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งเต้านมและมะเร็งมดลูกได้กว่า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้การเดินยังสามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานชนิดที่สองได้มากถึงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีผลการศึกษาของ University of Colorado อเมริกา พบว่าการเดินวันละเพียง สิบถึงสิบห้า นาที ทำให้อาการโรคเบาหวานดีขึ้น แล้วก็ยังเป็นการช่วยให้อินซูลินทำงานดีขึ้น ร่างกายสามารถนำน้ำตาลไปใช้งานได้ดีขึ้น นั่นก็หมายถึงสามารถควบคุมเบาหวานได้ดีขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้การเดินเร็วติดต่อกันนาน ยี่สิบเอ็ด นาทีต่อวัน สี่ถึงห้า วันต่อสัปดาห์ หรือ สอง ชั่วโมงครึ่งต่อสัปดาห์ จะสามารถลดความเสี่ยงต่อภาวะโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจได้ถึง สาม สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จึงมีคำกล่าวที่ว่าการเดิน หนึ่ง นาทีจะทำให้ชีวิตยาวขึ้นอีก สิบสอง นาทีเลยทีเดียว มหัศจรรย์ของการเดินข้อที่สามก็คือ ช่วยชะลอความจำเสื่อม มีการทดลองว่าคนที่เดินไปคิดไปสามารถคิดงานดีๆได้มากกว่าการนั่งอยู่เฉยๆถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในการศึกษายังพบว่าการเดินออกกำลังกายนาน สี่สิบ นาที สามวันต่อสัปดาห์ จะสามารถเพิ่มขนาดสมองที่เชื่อมโยงกับการวางแผนและความจำได้ ทั้งยังช่วยทำให้เลือดไหลเวียนดีและไปเลี้ยงสมองมากขึ้น การเดินในผู้สูงวัยจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการหดตัวของสมอง และสามารถรักษาความทรงจำได้นานหลายปี ชะลอความเสื่อมของสมองในผู้สูงวัยได้ มหัศจรรย์ของการเดินอย่างที่สี่ก็คือ การเดินทำให้หลั่งสารแห่งความสุข การออกกำลังกายด้วยการเดินเร็วต่อเนื่องจะกระตุ้นให้สมองเกิดการหลั่งสารเอนโดรฟิน สารแห่งความสุข ซึ่งเป็นสารเคมีธรรมชาติที่มีฤทธิ์บรรเทาอาการปวด และทำให้จิตใจสบาย สดชื่น อารมณ์ดี คลายความเครียด ลดความวิตกกังวล ลดภาวะซึมเศร้า ทำให้นอนหลับง่าย หลับดีขึ้น มหัศจรรย์ของการเดินข้อที่ห้าก็คือ เพิ่มภูมิคุ้มกัน มหาวิทยาลัยแอปเปเลเชียนสเตทที่รัฐนอร์ทแคโรไลนาของอเมริกา ได้ศึกษาพบว่าการเดินต่อเนื่อง สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีต่อวัน สามารถเพิ่มจำนวนเซลล์ระบบภูมิคุ้มกันร่างกายได้